สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้นี่จะมาแจ้งเตือนกันพี่น้อง สำหรับชาวนามือใหม่ หรือมือเก่า ไอ้คลิปนี้นี่คือสัญญาณเตือนแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาว น้ำก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง เริ่มแห้งแล้วนี่ เริ่มอันนั้นแล้ว ก็คือช่วงนี้นี่พี่น้องหลังจากที่เรา ใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวไปแล้วนี่ ก็พยายามเด้อพี่น้องเด้อหาเวลามาตัดคันนา ให้มันแปนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง กับพวกอะไรล่ะพวกแมลงพวกหนูพวกศัตรูพืชนะพี่น้อง ก็มันก็จะมาเพราะว่าน้ำมันก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ แล้วอีกอย่างพี่น้องช่วงนี้ก็น้ำมันก็ กำลังเริ่มแห้งมันบ่ มันก็พอดีพี่น้องพอดี เราก็ทำความสะอาดคันนาตัดหญ้าคันนามันก็ง่ายพี่น้อง เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่ารอพี่น้อง รอฝนมาอีกชุดหนึ่ง เพราะว่าทุกปีนี่ ไอ้ฝนมันจะส่งท้ายพี่น้อง ฝนมันจะส่งท้ายเพราะฉะนั้นนี่เราก็ทำความสะอาดแปลงนาให้เรียบร้อยพี่น้อง เพื่อที่จะเก็บกับน้ำไว้ให้มากที่สุดพี่น้องให้มัน ให้มันเขาเรียกว่าอะไรไงให้มันสังเคราะห์แสงสร้างรวงสร้างเมล็ดนะเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะพี่น้อง ก็ตัดทำความสะอาดพี่น้อง เพราะว่าคันนารกก็ ถ้าคันนามันรกนี่พวกไอ้เพี้ยพวกแมลงพวก ผีเสื้อพวกหนอนอะไรพวกนี้มันก็ชอบพี่น้อง มันมักนะมันมักอาศัยอยู่ พอมันอาศัยอยู่ในคันนาเราแล้วก็ ไม่บาดนี้ ลงไปในป่าข้าวเลยแล้วบาดนี้ แม่นบอ เพราะฉะนั้นนี่คันนาก็สำคัญพี่น้อง คันนานี่สำคัญ แล้วก็ถ้าเราตัดเนี่ยมันก็มีประโยชน์ด้วยนะพี่น้องพวกหนูพวกอะไรพวกเนี้ย มันก็ บ่ค่อยมา มันก็บ่ค่อยกัดกิน ข้าวเฮามันบ่เพราะว่า มันแปนน่ะ เอาโอ้ยฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย นู่นโอ้ฝนมาแล้วนี่ พุ่น ว้าวปุ๊บฝนก็มาปั๊บเลยเนาะโอ้ย ท่านใจขนาด น่าได้กับพี่น้องฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ กะ ฟ้าวทำความสะอาดแปลงนา อย่าให้มันรกเดินเช็คคันนาพี่น้องช่วงนี้นี่ เดินเช็คคันนาให้เรียบร้อยเดิน ยางเลาะเบิงพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งคันนาของเฮาแหละ หม่องใดมันฮั่ว หม่องใดมันฮก กะตัด ทำความสะอาด มันก็ดีต่อเฮาพร้อมนะพี่น้อง มันก็ย่างก็ง่ายเนาะ เดินก็ง่าย ใส่ปุ๋ยอะไรก็ง่าย ดูแลนาก็ง่าย หม่องใดมันฮั่ว หม่องใดมันผิดปกติอิหยังกะ มันก็ดูแลง่าย แม่นบ่ แต่ถ้ามันฮกนี่ ห้วย สำมะปิแล้วบัดนี้ ศูนย์รวมอะเนาะ ก็เหมือนกันน่ะ กับคนน่ะพี่น้อง กับผู้สาวน่ะแม่นบ่ คือจั่งผู้สาวก็ได้ แต่งโตนี่ โอ้ย ปากนี่แดงแป๊ด หน้านี่ขาวเปิ้นเวิน น้ำหอมนี่ ห้วย เพิ่นย่างผ่านน่ะ เป็นกิโลก็ยังได้กลิ่นน้ำหอมอยู่ แม่นบ่ แต่พอกลับไปบ้านน่ะ โอ้ย ส่ำฮังหนู แบบนั้นมันก็บ่แม่น แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ต้นข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะดูแลแต่ต้นข้าวอย่างเดียว คันนานี่ก็สำคัญพี่น้อง คันนาก็สำคัญคือกัน เฮ็ดคันนาให้มันแปนๆ พี่น้อง เชื้อโรคเชื้อรา พวกแมลง พวกอะไรพวกนี้มันก็จะได้ไม่อยู่นะพี่น้อง พวกหนู พวกอะไรอย่างงี้ มันก็จะได้หนีไปที่อื่น กะลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเอาไปพิจารณาทำความสะอาด ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันพี่น้อง กะคลิปนี้กะอาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้อง ก็มาเล่าสู่กันฟังพี่น้อง คลิปนี้นี่ คิดซะว่ามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มาดูแปลงนาข้าวพี่น้อง วันนี้ก็ 25 กันยาแล้ว โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาแจ้งเตือนกันว่าอย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมทำความสะอาดแปลงนา ทำความสะอาดคันนาให้เรียบร้อยพี่น้อง ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ